ไฮชิกกี้โอ้ยก่อนจะสวัสดีน้องๆเนี่ยรู้เปล่าว่าตอนนี้มีอะไรมาใหม่
เฮ้ย มีอะไรมาใหม่อะ เอ็น เจ ยังไม่ถึงวันอาทิตย์อัปเดตเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยอัปเดตล่าสุดเลยข่าวจากฉันในสดๆร้อนๆ
ฮะอัปเดตล่าสุดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เขาเอาพยาบาล เอ ไอ เข้ามาไว้ในโรงพยาบาลด้วยนะ
ฮะพยาบาล เอ ไอ
ใช่แล้วบอกว่าเป็นสาวสวยจีบได้ด้วยอ่ะโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลย
ย ฮะ
เอ็น เจ
ทำไมเออ
พยาบาล เอ ไอ ไม่เท่าไหร่แต่ว่าสาวสวยอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหชิกกี้นายดินะตาวาวเลยใช่แล้วแบบว่าสวยมาก
อุ้ยสวยสวยมากเลยเหรอ
ใช่แล้วชิกกี้เห็นเขาบอกว่าโอ้โหน่ารักโมเอะโมเอะบีมมากเลยอ่ะ
โอ้ my god เรื่องพยาบาล เอ ไอ ไม่สนใจแล้วสนใจแค่สวยมากนี่แหละเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะพาฉันไปดูหน่อยสิ เอ็น เจ
ได้เลยแต่ก่อนจะไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
โอ้ใช่แล้วและอย่าลืมนะครับสามารถไปอุดหนุนพวงกุญแจ เอ็น เจ Chicky
มีขายแล้วใน Shopee
เอาแหละ เอ็น เจ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็พาฉันไปดูเลยไหนไหนพยาบาล เอ ไอ สาวสวยอ่ะฮะ
โอ้โหชิกกี้นายนี่นะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะอัปเดตล่าสุดอะไรของเธอเธอพูดถึงอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันคือเจ้านี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ล้าแล้วล้าหลังแล้วเอาแล้วอันเนี้ย
อุ้ยอัปเดตล่าสุดฉันดูมาอ่านมาหมดแล้วมันคืออัปเดตโหมดยาก
โอ้ยเชื่อฉันสิ นายเนี่ยไม่เชื่อฉันเลยเดี๋ยวฉันจะพาไปดูว่าอัปเดตที่แท้จริงคือทางไหน
โอเคโอเคเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน เอ็น เจ
ฮะทำไมเออ
โทษทีฉันเชื่อคนยากนะ
<laughs> แต่ว่าสาวสวยเลยนะ
เอ้ยโอเคไม่ถามแล้วไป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 สาวสวยสาวสวย
สวยสวยสวย ทางนี้ชิกกี้
นำฉันไปเลยสาวสวยยังไงเป็นยังไง เอ ไอ สาวสวย
อ่ะแน่นอนสาวสวย
ว่าแต่พูดถึง เอ ไอ เนี่ยถ้าบอกว่าเป็น เอ ไอ ก็ต้องแบบว่าโต้ตอบได้แล้วก็ช่วยเหลืออะไรเราสักอย่างหรือเปล่า
ใช่แล้วทำได้ทุกอย่างเลยเห็นเขาว่าเป็นพยาบาลเนี่ยรักษาเก่งเก่งมือเบาเบา
ฮะ โอ้พยาบาล เอ ไอ สาวสวยเป็น เอ็น ว้าย เดี๋ยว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 รีรีภัยรีภัยกลับแคมป์ก่อน
ตอนนี้ไม่สนใจพยาบาลแล้วกลับแคมป์ก่อนดีกว่าฉันว่า
อันนี้หรือเปล่าพยาบาล เอ ไอ ที่จะบอกตาขาวโปดเลย
อืม อันนี้ไม่น่าจะใช่พยาบาล เอ ไอ อันนี้น่าจะกวาง เอ ไอ ดูสิ
โอ้อันนี้อันนี้กวาง เอ ไอ
ใช่แล้ว
พยาบาล เอ ไอ ก็จะแบบเดินได้พูดโต้ตอบได้โอ๊ยถ้าถ้าเป็น เอ ไอ อย่างนี้ฉันไม่เอานะ เอ็น เจ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้หรอกอันนี้ไม่สวยแต่ว่าพยาบาลคนนั้นน่ะสวยสวย
โอ้ยสวยยาวด้วย
เอาฉันจริงๆถ้าเกิดไม่สวยนะฉันจ่ายให้เลยห้าร้อย Robux
อุ๊ยโอเคโอเคเลยถ้าไม่สวยนะเธอจ่ายมาเลยนะ
เออ โอ้ยแล้วก็มืดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพยาบาลโดนกวางไล่นะฉันว่า
เฮ้ยจะโจะออกไปปกป้องก่อนเลยตอนนี้อือหือเอาหวังเอาหวังเขาละ
โอ้โหเอาหวังเข้าสิงแล้วตอนนี้ไม่ใช่ชิกกี้ขี้ขี้ขี้แต่เป็นชิกกี้เอาหวังแล้วนะคะทุกคนโอ้ยคงไม่ไล่หรอกพยาบาลไล่เรานี่แหละฉันว่า
โอ้ยตาขาวโปดแล้วตามมาทำไมเนี่ย
ใกล้จะเช้าแล้วทนไว้
โอเคเอาหนีไปเลยเจ้า เอ ไอกระจอก
นี่และนี่ก็คือ
โอ้โล
คลินิกที่คุณพยาบาลทำงานอยู่อยู่สิคลินิกเปิดแล้วด้วยนะเห็นนะเปล่า
โอเคเข้าใจแล้ว เอ ไอ พยาบาลก็ต้องอัปเดตมาในในที่นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ็น เจ เดี๋ยวก่อน
อะไรอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยฉันตื่นเต้นอ่ะจะเจอคนสวยสาวสวยอ่ะโอ้ย
นายชิกกี้นายซ้อมที่ซ้อมหล่อๆนี้เดี๋ยวพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลเขาจะไม่ชอบเอานะ
เดี๋ยวนะพยาบาล เอ ไอ นี่จีบได้ปะ
จีบได้ฉันบอกแล้วเป็น
เฮ้ยโอ้โห
เอ็น พี ซีที่จีบได้เป็น เอ ไอ ก็มาใหม่บอกเลยว่าเป็นระบบที่แบบว่าพัฒนาการมาจากโลกอนาคต
โอ้โห เอ็น เจ ฉันบอกเลยนะฉันเนี่ยเซียนเล่นเกมจีบสาวมากเลยล่ะ
โอ้ ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยสุดยอดไปเลยชิกกี้
โอ้ยบอกเลยนะว่าไม่ว่าเกมจีบสาวไหนออกมาเนี่ยฉันสามารถจีบได้ทุกคนในเกมเลย
โอ้ยจีบได้หมดเลยเหรอฮะพี
ใช่แล้วเรียก่ว่าเป็นโอตาคุเซียนเกมจีบสาว
สุดยอดไปเลยฮะลูกพี่นายขอดูฝีไม้ลายมือหน่อยสิฮะเอาละก่อนที่จะพูดอย่างนั้นเลิกขาสั่นแล้วเดินไปหาคุณพยาบาลได้แล้ว
<laughs> โอเคโอเคเข้าใจแล้วเอาแหละงั้นงั้นงั้นฉันจะเดินถอยหลัง <laughs> ฉัน
วันนี้ไงนี่ไง เออด้วย จะเป็นไมเคิลแจ็คสันละชิกกี้
ไม่ได้ฉันเขินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนเขาจะอยู่ข้างในโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเอ็น
เออใช่ใช่ เอ้ยเอ้ย
เจ ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเดี๋ยวขอโผล่ดูก่อนโอ้โหโอ้ my god เอ็น เจ
ไปยังไงไปยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่นั่นมัน สาวสวยน่าน่ารักเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
เออฉันบอกแล้วเขาจีบเลยชิกกี้ป่ะ
โอเคโอเคโอเค <coughs> เดี๋ยวนะ first impression เนี่ยมันต้องมันต้องแบบว่าต้องสำคัญนิดนึงการเจอกันครั้งแรก
โอ้ยฉันว่า first impression ที่ดีเห็นนายตัวเหลืองอย่างนี้ฉันก็อยากจะเข้ามารักษาแล้วนะชิกกี้
โอเคงั้นฉันเดินเข้าไปเลยแล้วกัน
โอเคจัดไปเลย
<coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพยาบาลเดี๋ยวนะฉันฉันฉันคุยอย่างนี้ได้เลยหรือเปล่าอ่ะ
ก็ก็คุยได้เลยแต่ว่าฉันว่ามันจะคล้ายๆเหมือนแบบซีรีในระบบ iPhone น่ะ
อ๋อแบบ Hey Siri อะไรอย่างงี้แล้ว
ใช
Siri ก็จะตอบ
่จะเรียกว่าเฮ้ยสาวน้อยอะไรอย่างงี้
โอ้ยสาวน้อยโอเคได้ได้ได้เอาแหละ <coughs> อ๋อสวัสดีครับเฮ้ยสาวน้อย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น เจ เอ็น เจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าเขาเมื่อกี้นี้หูหูฉัน
หูฝาด
หูฝาดใช่ไหม
อือหูฝาด
คิดไปเอง
คิดไปเองเมื่อกี้สงสัยแบบว่าเมื่อกี้มันอันนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ฉันได้ยินเหมือนแบบอะไรกระทบหลังคาพอดี
ได้ยินเสียงใหญ่ๆอ่ะ เอ็น เจ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อาจจะเป็นเสียงฉันเองอะชิกกี้
อ๋อโอ้โหอย่าแกล้งกันสิ เอ็น เจเอาใหม่ใหม่
เออ อ่ะเลยอ่ะอ่ะ
<coughs> สวัสดีน้องสาว
สวัสดีค่ะพยาบาลเจนนิเฟอร์มีอะไรให้รับใช้คะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เอ็น เจ เสียงดีขึ้นมาหน่อยแต่จะเสียงแมนอยู่เลย
เอาว่าไง ไม่คือมันเป็นบั๊กไงชิกกี้รู้จักหรือเปล่ามันเรียกว่าบั๊กใช่มันเป็นระบบ
อ๋อ อ๋อระบบใหม่ อ๋อบั๊กระบบใหม่แล้วแล้วฉันต้องทนฟังเสียงใหญ่อย่างเงี้ย
ก็นี่ไงถ้าเกิดว่าสาวนายสามารถจีบติดนายก็จะสามารถเปลี่ยนเสียงคุณเจนนิเฟอร์ได้ยังไงล่ะ
อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อืมไหนลองถามเขาหน่อยสิว่าเป็นยังไงเดี๋ยวฉันจะไปจัดการพวกในแคมป์ให้
โอเคฮัลโหลอ่าพยาบาลเจเนเวอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชิกกี้มีอะไรให้รับใช้คะ
อุ้ยเอ็นเจเขาเรียกชื่อฉันด้วยเขินนะ
เออไม่ต้องเขินหรอกชิกกี้นายจีบเล ย
จีบเลยเหรออันนี้คือเริ่มจีบได้เลยเหรอ
จีบ จีบได้เลยเริ่ม quest แล้วเนี่ยจังหวะเนี่ย
โอ้ยดูดูหน้าดูหน้าพยาบาลสิ เอ็น เจ แบบว่าโอ้โหตาตาโอ้ยเดี๋ยวตาบ้องแบวไม่พอตอนหมากัดด้วยฉันตอนเนี้ยโอ้โอ้โอ้
เราต้องปกป้องคุณพยาบาลนะชิกกี้
โอ้ยโอ้โหพยาบาลยืนนิ่งเลยอะแสดงว่าต้องใส่คำสั่งอะไรก่อนหรือเปล่าอะ
ไปไปได้นะเราก็ลองดู
ก่อนก่อนใส่คำสั่งฉันใส่แบนเดดตัวเองก่อนเกือบตายเฮ้ยเอ้ยงั้นอ่าคุณพยาบาลครับคือคือว่าอยู่ที่นี่คนเดียวเหงาหรือเปล่าครับ
ก็นิดหน่อยอะค่ะมีแต่หมาแถวนี้ต้องเอาเข็มฉีดยาพิษสุนัขบ้าไปเว้นวันเลยค่ะ
โอ้ยโอ้โหเขาบอกว่าเขาเหงาเอ็นเจ
เฮ้ยเขาเหงาชิกกี้โอ้ยเป็นนายแต่ยืนเฉยๆได้เออ
ถ้าเบื่อแล้วกับการตีหมาเปลี่ยนมาตีชิกกี้แทนได้นะครับเอ้ยโอ้โหเป็นไง
โอ้โหย โอ้โหยเล่นส่งคุกคามซะด้วย
โอ้โห มุกนี้ต้องต้องต้องตอบดีแน่นอนไหนลองสิ
เอาลองดู
ค่ะ
<laughs> อะไร
ชิกกี้เขาถอนหายใจเขาถอนหายใจว่าแปลว่ามุกของนายมันจืดเกินไปอะชิกกี้ยายฉันต้องสอนนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห ฉันเริ่มหงุดหงิดกับ เอ ไอ ตัวนี้แล้ว เอ็น เจ มันทำไมมันไม่เหมือนเกมจีบสาวที่ฉันเล่นน่ะ
ก็นายกระจอกอะจะไปโทษเกมจีบสาวได้ยังไงกันเล่า
นี่นี่ถามไปตรงๆดีกว่าคุณคุณพยาบาลเจนนิเฟอร์ครับคือว่าพอจะมีอะไรที่ผมพอจะช่วยคุณพยาบาลได้ไหมครับเพื่อจะได้แบบได้ใจคุณพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยไปไกลๆได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เสียงเธอ เอ็น เจ ฉันจำได้ฟังพยาบาลก่อนพยาบาล เอ ไอ ตอบแล้ว
เอาได้เลย
คือพอดีมีเด็กที่ต้องได้รับคิวในการฉีดยานะคะแต่แบบ ไปเดินเล่นที่ไหนก็ไม่รู้หายไปในป่ายังไม่กลับมาสักทีเลยเนี่ยฉันจะเดินไปหาเองก็เมื่อยอะฮะถ้าจะไม่เหลือบากกว่าแรงรบกวนคุณชิกกี้ได้ไหมคะ
โอ้โอ้โอ้โอเคได้เลยได้เลยครับผมว่าแต่เด็กคนนั้นชื่ออะไรเหรอครับ
อืมเหมือนน้องจะชื่อไดโนคิดนะคะ
โอ้เด็กไดโนคิดใช่ไหมโอ้โหไอ้เจ้าไดโนคิดไอ้
โอ้ยตัวนี้ตัวป่วนเลยนี่นะเจ้าเด็กนั่นนะชอบวิ่งซนไปทั่วจนโดนจับจนได้โถเอ๋ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับคุณเจนนิเฟอร์พยาบาลเจนนิเฟอร์เดี๋ยวผมจะไปจับเด็กไดโนคิดมาให้ฉีดยาเลยโอเคไหม
อุ้ยน่ารักจังเลยฝากด้วยนะคะคุณชิกกี้สุดหล่อ
โอ้ยเขาโอ้ยโอ้ยเขาชมฉันว่าสุดหล่อเอ็นเจ
โอ้โห อุ้ยพูดว่าสุดหล่อเลยเหรอ
ใช่แล้วโอ้โหชิกกี้สุดหล่อเลยนะ
สุดยอดไปเลยชิกกี้นอกจากสุดหล่อนายก็ยังไปสุดยอดอีกต่างหาก
โอเคเดี๋ยวฉันฉันต้องรีบไปช่วยแล้วแหละจังหวะนี้
อยู่ใกล้ๆเลยชิกกี้ฉันเห็นมาแบบ
แต่ก่อนอื่นฉันคงต้องกลับแคมป์ก่อนเพราะฉันหิวมากคุยจนหิวแล้วเนี่ย
อันนี้ไงฉันเอามาให้
<laughs> โอ้โอเคโอ้โหจะเอาอาหารมาเผื่อคุณพยาบาลหรือเปล่า
ฉันเอามาด้วยอันนี้คุณพยาบาลเห็นวันก่อนสั่งเอาไว้ฉันเดลิเวอรี่ให้
เอาแหละเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเด็กมานะเอ็นเจรอแป๊บเดียวเท่านั้น
อืมได้เลยนะต้องทำเพื่อคุณพยาบาลแล้วชิกกี้โอ้โหฉันรู้สึกแบบว่าภูมิใจในตัวนายมากเลย
อย่า หมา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 มาสิบตัวฉันก็ไม่กลัวนี่โอ้โหนี่คือสถิติโลกช่วยเด็กไวที่สุดในโลก <laughs> อ๋อ
บอกเลยว่าพอมีคุณพยาบาลปุ๊บชิกกี้ทำงานไวมาก
มาแล้วมาแล้วพุดปาดพุดปาดเลยจังหวะนี้
แถมมืดแล้วซะด้วยนะเนี่ย
เอ็นเจเธออยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ที่แคมป์นะชิกกี้
ฉันขอกลับไปย่างย่างย่างเนื้อกินก่อน
อันนี้ฉันย่างไว้ให้แล้วนายมากินได้เลย
นี่นี่นี่เอ็นเจฉันมีมุกจีบสาวมามามาแบ่งเธอด้วยนะโอ้ยเบนโอ้เกือบไปแล้วเกือบ
โอ๊ยอะไรอะไร ชิกกี้
ฉันเกือบปล่อยเด็กลงแคมป์
โอ้ยชิกกี้อั้นเอาไว้ก่อนเลยนะอย่าเชียวนะชิกกี้
นี่นี่ฉันมีมุกจีบสาวมาโชว์เธอด้วยแหละ
โอเคได้ได้ได้อันนี้ฉันมาแล้ว
นี่นี่นี่ฉันจะทำการเอาเด็กไปหย่อนใช่ไหมเอาไปหย่อนให้ตรงหน้าของคุณพยาบาลเลย
อ่าฮะแล้วยังไงต่อ
คุณพยาบาลเขาต้องคิดว่าแบบว่าฉันจะหย่อนเด็กให้ใช่ปะ
อือฮึ
แต่ว่าที่ออกมาจะเป็นนี้ชึบเนี่ยอ่าคุณพยาบาลครับผมเอาตุ๊กตามาให้
เอ้ ย โอ้
นี
ยหวานเจี๊ยบเล่ยเดี๋ยวฉันช่วยเก็บให้นะชิกกี้
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหตุ๊กตาฉัน
โอ้ยชอบจังเลยเรื่องทำลายล้างเนี่ย
เอาแหละเสียเวลากับเธอนานเหลือเกินจะไปไปหาคุณพยาบาลเจนนิเฟอร์ดีกว่า
โอเค
พยาบาลเจนนิเฟอร์พร้อมกับเข็มฉีดยาอันเบอร์นี่โหย
ชิกกี้ฟังดูแล้วแปลกๆบวกกับเสียงคุณพยาบาลแล้วนะอย่าพูดอย่างนั้นได้ไหม
โอ้ยโอ้โหตอนแรกฉันไม่คิดตอนนี้ฉันคิดแล้วแปลกๆแต่มันแค่เสียงระบบแบบผิดพลาดใช่ไหม
อืม ใช่มันเป็นระบบผิดพลาดจากเสียงนิดหน่อยนะ
เอาแหละฉันมาหาคุณพยาบาลแล้วโอ้โหดูหน้าตาแล้วสิโอ้โหน่ารักเกิน
จิ้มลิ้มนะหน้าตาเหมือนมาร์ชเมลโล่อุ่นๆเลยอ่ะ
โอ้ย แม่มาร์ชเมลโล่ของฉัน เฮ้ยโหฉันเรียกเขาเขาเขาเอ้ยฉายานี้ได้นะ เอ็น เจ แม่มาร์ชเมลโล่
แต่ว่าฉันเป็นคนคิดนะชิกกี้นายควรจะไปคิด
ฉัน ไม่เอาฉันขโมยขโมยไอเดียอ๋อสวัสดีครับแม่มาร์ชเมลโล่ของผม อ่าพอดีว่าผมไปช่วยเด็กมาแล้วครับนี่นี่ครับคุณคุณพยาบาลมาร์ชเมลโล่
นายก็เข้าไปข้างๆเขาหน่อยสิชิกกี
โอ้ เอ้ยขอบใจมากนะ
้
เอ็น เจ เดี๋ยวนะเธอเธอต้องแอบบอกตรงนู้นเลยเหรอ
ใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวไปก้างขางขวา
ขวางคอ
ก้าง ก้างติดคอ
เอาแหละนี่นี่นี่ชิบนี่ครับคุณพยาบาลเด็กอยู่ในอ้อมกอดของผมแล้วนี่
ฉันกลัวเสียงนะ
เอาละครับพร้อมจะรับเด็กไปหรือยังครับ
เอ้ยน่ากลัวสุดๆแต่ฉันเป็นผู้หญิงนะจะจะวิ่งหนีให้ไกลเลย
เฮ้ยอย่าขัดจังหวะสิ เอ็น เจ นี่ครับเด็กอยู่ในอ้อมกอดของผมแล้ว
เฮ้ยไหนคะไดโนคิด
นี่เลยครับไดโนคิดเอาไปเลยชึบ เอาเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยชิกกี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
ตาลอยเลย
นี่ครับไดโนคิดชึบเอ้ย
โอ้ยฝนตกซะด้วยบรรยากาศแหลมเลย
อุ้ยขอโทษครับพอดีว่าอันนี้ไม่ใช่ไดโนคิดครับแต่เป็นตุ๊กตาที่ผมจะเอามาให้คุณมาร์ชเมลโล่นะครับ
อ๋อตุ๊กตาอะไรฉันก็มีนะนี่ยังไงล่ะ
เฮ้ย นู่นไปนู่นเลย
โอ้ยชิกกี้โหดร้ายชะมัดเลยอ่ะ
ขอโทษทีครับไหนๆก็เอาออกมาแล้วถ้าอย่างนั้นคุณพยาบาลเจนนิเฟอร์ช่วยรับตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวคิดอยู่ไหนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคิดอยู่นี่อยู่นี่ครับ
โอ้ยนายนี่นะชิกกี้เกือบแล้วไหมล่ะ
นี่นี่ครับ
อุ้ยได้เด็กกลับมาแล้วขอบคุณมากค่ะคุณชิกกี้ขอเอาน้องไปเตียงผู้ป่วยก่อนนะคะ
เป็นไงล่ะชิกกี้ฉันบอกแล้วว่าแผนของฉันน่ะสุดยอดถ้าจะจีบคุณพยาบาลน่ะต้องเชื่อฟังฉันเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วโอเคโอเคโอ้โห
นี่จะเตรียมเนื้อมาให้นายด้วยดูท่าแล้วจะน่าใช้พลังงานเยอะในการจีบสาว
แน่นอนแน่นอนขอบใจมากโอ้เขากลับมาแล้วเอ็นเจ
ไม่ทราบว่าคุณชิกกี้พอมีเวลาไหมคะบอกว่ามีเรื่องอยากให้ช่วยเพิ่มนะคะ
โอ้ได้อยู่แล้วครับผมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อมาร์ชเมลโล่ของผม ว่าแต่มีอะไรให้ช่วยเหรอครับคุณพยาบาล
อยากรบกวนคุณชิกกี้ให้ไปหาหนังหมาป่ามาให้หน่อยนะคะ
โอ้โอ้โอ้ได้ได้เลยครับเอาหนังหมาป่าใช่ไหมโอ้เดี๋ยวผมจะไปหาหนังหมาป่ามาให้สักสิบร้อยอันโอเคไหมครับเฮ้ย
ขอบคุณมากค่ะแล้วจะมีรางวัลให้นะคะ
อุ้ยเอ็นเจเอ็นเจ
ว่าไงว่าไงโอ้โหตกใจหมดเลย
เขาต้องการความช่วยเหลือจากฉันเขาบอกว่าให้หาหนังหมาป่ามาให้แล้วเขาจะมีรางวัลให้อย่างงามเลยอะ
เฮ้ ยแบบนี้เขาเรียกว่าติดอกติดใจ
เอ้ยรางวัลที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า จุ๊บมัวป่ะจุ๊บมัว
โอ้โหจิกกี้นายนี่หวังสูงอะเนี่ย
เอ้ยว้าวอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็ถามคุณพยาบาลดูสิ
คุณพยาบาลครับรางวัลที่บอกว่าจะให้ผมเนี่ยถ้าผมหามาให้ได้เนี่ยมันคืออะไรแบบว่าใบให้หน่อยได้ไหมครับเฮ้ย
แหมถ้ารีบเฉลยก็ไม่ตื่นเต้นสิคะแต่ว่ารับรองว่าเราใจแน่นอนค่ะ
โอ้โห
โอ้โหจิกกี้นะโดนแน่ตายแน่ฉันว่าเลย
โอ้ ไปแล้วฉันไปหาหนังหมาป่าแป๊บหนึ่งเอ็นเจโอ้โห
โอ้โหนายนี่ก็นะจิกกี้เชื่อไปได้
อุ้ยเอ็นเจฉันเจอหนังหมาป่าแล้ว
โอ้โหไวมากเลยจิกกี้
<laughs> โอ้ก็นี่ไงที่ตีไว้รอบที่แล้วมันมีหนังหมาป่าตกอยู่พอดี
โอ้โหดูสิดวงสมพงษ์กันชัดๆเลยอ่ะ
ใช่ไหมตกลงมันคือพรหมลิขิตใช่ไหม
อื
นี่
มฉันว่าใช่เดี๋ยวได้พรหมลิขิตโอ้โหหวานแน่นอน
ฉันมาแล้วว้า
เฮ้ยจิกกี้โอเคไหมเนี่ย
พรหมลิขิตแต่มีแพะมาเขี่ย
แต่ว่ายังไม่ใช่เวลา
ตัดหน้าฉันเลย เอ็น เจ ช่วยด้วย
นายต้องช่วยเหลือตัวเองนะชิกกี้ส่วนฉันไปละบ๊ายบาย
โอ้ my god นี่ฉันต้องรอจนเช้าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเจ้าแพะเจ้าแพะเป็นจอมมารจริงๆด้วย
อืม
เอ็น เจ
ใช่แล้วนี่มันเป็นอย่างนี้แหละความรักมักมีอุปสรรคเสมอ
โอ้โหคมเหมือนกันแล้วเนี่ย เอ็น เจ
อืมแน่นอนนี่ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะไปไล่จีบกับนายคุณพยาบาลนั้นน่าจะแบบว่าชอบฉันมากกว่านายแน่เลย
โอ้แต่เธอนี่แบบมีมี trick การจีบสาวเก่งมากเลยนี่เธออย่าบอกนะว่าเธอแบบว่า bad boy เหรอเป็นเพย์บอยปะเนี่ย
เฮ้ย I'm a bad boy
<laughs> bad boy เกิน
bad เกินใช่แล้วฉันนี่แหละ bad boy ตัวพ่อเลย
เอ้ยถ้าเธอเป็น bad boy จริงฉันขอขอมุกจีบสาวสักมุกได้ไหมฉันแบบว่ากำลังจะเอาหนังหมาป่าไปให้เขาอะ
เฮ้ยอันนี้เอาอย่างนี้พอนายเอาหนังหมาป่าไปให้ใช่ไหมนายก็บอกถามเขาเลยว่าเออคุณพยาบาลสวยๆครับจะเรียกว่าคนสวยก็ได้คุณคนสวยครับปกติแล้วเนี่ยของที่หวานที่สุดที่ทำให้น้ำตาลขึ้นคืออะไรเหรอครับคุณพยาบาลเขาคงจะสงสัยหรือไม่ก็คงบอกว่าน้ำตาลค่ะแต่นายก็บอกไปเลยว่าไม่น่าใช่นะครับน่าจะเป็นคุณพยาบาลมากกว่าเพราะว่าความน่ารักของคุณพยาบาลมันหวานจนผลเคลิ้มเลยครับอะไรเงี้ย
โอ้โห โอเคได้เลยมุกนี้แหละ เอ็น เจ
คิดเองบ้างนะชิคกี้
<laughs> โอ้ยหวานจับใจหวานจับใจ
หวานจับใจหรืออะไรก็ได้นะก็หวานใจเพราะคุณพยาบาลเป็นหวานใจอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเข้าใจแล้วเอาแหละฉันกลับมาที่โรงพยาบาลละ
โอเค
สวัสดีครับคุณพยาบาลเจนนิเฟอร์น้ำตาลไหมครับ
เอาไปทำไมเหรอคะ
อ้าวเฮ้ย เอ็น เจ มุกไม่เห็นจะใช้ได้เลยอะ
ไม่ไม่ได้บอกว่าให้ถามว่าน้ำตาลไหมคะไม่ถามเขาว่าปกติแล้วอะไรหวานที่สุดต่างหากเราโถชิกกี้โถเฮ้ย
อ๋อ โอเคโทษทีโอ้ผิดขั้นผิดขั้นโอ้คุณพยาบาลเจนนิเฟอร์ครับคือผมมีคำถามครับอะไรหวานที่สุดครับ
น้ำตาลเหรอคะ
อ๋อเออใช่ครับนั่นแหละครับโอเค
โอ้โหใช่ที่ไหนแล้วชิกกี้
เอ้ยฉันจำไม่ได้ช่างมันเถอะ เอ็น เจ อ่ะอันนี้ครับคุณเจนนิเฟอร์ผมไปหาหนังหมาป่ามาให้แล้วครับนี่เอาไปเลย
เฮ้ยขอบคุณคุณชิกกี้มากค่ะแต่เจเจนนิเฟอร์ดูสูตรผิดนะคะจริงๆขอรบกวนอีกหน่อยได้ไหมคะมันคลาดไปนิดนึงนะคะ
โอ้โหรบกวนเยอะจังเลยพยาบาลคนนี้เดี๋ยวนะ
สาวสวยจิกกี้ท่องไว้สาวสวย
โอ้โอ้สาวสาวสวยโอเค ได้อยู่แล้วครับมีอะไรจะให้ช่วยอีกครับคุณพยาบาล
อ๋อพอดีในสูตรครับเป็นเดทมันต้องมีหนังหมีอีกนะคะ รบกวนช่วยหามาให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
หนังหมีเลยเหรอ
หนังหมีซะด้วยจิกกี้ได้ลงบัญชีหนังหมาแน่
โอ้โห
แหมคุณชิกกี้สุดหล่อสุดล่ำทำได้อยู่แล้วล่ะค่ะแค่หมีตัวเดียวเอง
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเอ็นเจเขาชมฉันขนาดนี้อ่ะ
อือหือนายต้องทำได้แล้วล่ะฉันว่า
ไม่ ไม่ช่วยไม่ได้แล้วโอเคครับได้ครับได้อยู่แล้วครับผมคือแบบว่าไม่ว่าคุณพยาบาลจะขออะไรเนี่ยผมผมก็สามารถทำให้ได้เสมอเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปหาหนังหมีมาให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยรอแป๊บเดียวเท่านั้นว่าแต่ถ้าผมหาหนังหมีมาได้ให้รอบเนี่ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยจิกกี้จะไม่ฟังแล้วจะไปแล้วดีกว่าโดนสวบ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือ คือจังหวะชุลมุนไม่เท่าไหร่พยาบาลหนีขึ้นตู้เอ็นเจ
คุณพยาบาลก็มีความเก่งนะเหมือนกันนะเนี่ย
คุณพยาบาลครับยังไงตอนนี้มันก็มีแค่เราสองคนแล้วคือว่าผมอยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าผมหาหนังหมีมาให้ได้เนี่ยรางวัลรอบเนี่ยผมขอเป็นแบบว่าอืมจะเรียกว่าอะไรเนี่ยจุบมัวได้ไหมครับจุบมัวอ๋อ
แหมเดี๋ยวจัดให้ฟอดที่ใหญ่เลยค่ะแถมพิเศษให้สองข้างได้เลย
โอ้ยฟด โอ้ยสองข้างด้วยโอเค
ไม่ตายเหรอฉันฟังอะไรอยู่เนี่ย
โอเคฉันไปแล้วเอ็นเจฉันฉันต้องไปรีบไปหาหนังหมี
ตายแล้วจิกกี้นายจะให้ฉันช่วยไหมอะถ้านายจะให้ฉันช่วยนายก็จ่ายฉันมาห้าร้อย Robux เพื่อเอาใจคุณพยาบาล
อุ้ยได้เลย เอ็น เจ ห้าร้อย Robux เองเดี๋ยวฉันจ่ายให้เธอช่วยฉันหาหนังหมีเร็ว
ได้เลยเดี๋ยวฉันช่วย
ก่อนเราจะหาหนังหมีได้เนี่ยขยายแคมป์ให้หน่อย เอ็น เจ เร็วเข้า
การที่ฉันจะขยายแคมป์ด้วยคนเดียวมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจิกกี้
นี่เลยจะฆ่าหมีก็ต้องมาตีหมีที่ถ้ำหมีเนี่ยแหละอืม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 
โอ้โห นายเจอหมีแล้วเหรอ
เจอแล้ว เอ็นเจ
ฉันก็เจอเหมือนกันแต่ไม่ใช่หมีฉันเจอแพะตัวเป็นๆเลย
โอเคแพะอยู่ที่เธอสบายใจ
เอาล่ะนายก็จัดการไปเลยชิกกี้
ยิงตูดหมีอยู่รอแป๊บหนึ่งนะ
จุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยหาอีกแรงหนึ่ง
โอ้ดอกไหมโอ้ดอก เอ็น เจ
ว้ายโอ้ยดวงดีเกิน
พลังพลังแห่งความรักโอ้โหแกนี่แวะช่วยเด็กด้วย
พลังแห่งความรัก มันของจริงโอ้โหคนดีมาก
เขาจะได้มองฉันว่าแบบโอ้ยโอ้โหช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือเด็ก
โอ้ย
รักเด็กอะไรเงี้ย
สุดยอดไปเลยชิกกี้
เอาแหละฉันรีบพุ่งกลับไปหาคุณพยาบาลเลย เอ็น เจ ฉันมาแล้ว เอ็น เจ เอ๊ะเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมหน้าหน้าหน้าโรงพยาบาลมีมีป้อมปืนด้วย
อ๋อของฉันเองแหละชิกกี้ได้ไปไหนมาน่ะ
โอ้ยก็ฉันไปหาหนังหมีมาสิ
เอาเหรอฉันบริจาคป้อมปืนให้โรงพยาบาลเองแหละ
โอ้โหใจบุญสุดๆผู้บริจาคป้อมปืนให้โรงพยาบาล
<laughs> ใจบุญแน่นอน ใช่แล้วสลักชื่อไว้เลย
โอเคขอบใจมากนะเอานี่ครับคุณพยาบาลผมเอามาให้แล้วแต่ว่าไม่ใช่แค่หนังหมีนะครับเป็นเด็กคนนี้ด้วยนี่สควีตคิดพอดีว่าเห็นสควีตคิดเขานั่งร้องไห้อยู่ก็เลยเอามาฝากอะครับเห็นว่าชื่อสควีตคิดเราอาจจะเอามาย่างกินกันได้
โอ้ยเดี๋ยวแปลกๆนะเนี่ย
เอ้าสควิดคิดก็เด็กปลาหมึกไง
อืมก็ใช่แต่ไม่ได้หมายความว่านายจะกินได้แต่นายกำลังเอาภาระมาให้คุณพยาบาลแต่ต้องโดนปฏิเสธแน่เลย
งั้นนั่งรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปย่างกินที่แคมป์
โอ้โหชิกกี้นายเป็นคนยังไงของนายเนี่ย
เอาละนี่ครับหนังหมีที่คุณพยาบาลอยากได้เชิญรับไปเลยครับผมพร้อมกับหัวใจของผมที่ซ่อนอยู่ใต้นั้น
โอ้โห อยากจะอ้วก
ขอบคุณคุณชิกกี้มากค่ะท่านี้เจนนิเฟอร์ก็สามารถรักษาเด็กต่อได้แล้วนะคะ
โอเคครับผมอ่ะแต่ก่อนจะไปรักษาเด็กเนี่ยอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้นะครับนี่ผมเดินไปใกล้ๆเลย
โอ้โหเดินใกล้ๆซะด้วย
เฮ้ยแหมเจนนิเฟอร์ไม่ลืมอยู่แล้วหลับตาสิคะ
อุ้ยเอ็นเจหลับตาเร็วผู้ใหญ่เขาจะแบบว่าให้รางวัลกัน
ไม่ค่อยหนีไม่ไม่ ไม่อยากมอง
ขอจุ๊บมัวฟอดใหญ่ๆเอาละครับผมหลับตาแล้วอืม
อืม
โอ้โหไปดีกว่าฉันไม่
<laughs> โอ้โหสบายใจละฉันสบายใจละโอ้โหคือคุณพยาบาลครับมีอะไรจะให้ช่วยอีกก็บอกได้เลยนะครับผมพร้อมทำให้ทุกอย่างเลย
บอกเขาไปสิเจ้าอ่ะอ่ะคุณพยาบาลสวย
เอ๊ะบอกเขาไปอะไรอ่ะ เอ็น เจ
บอกเขาไปเลยว่าตัวจริงของคุณพยาบาลคือใคร
ฮะตัวจริงของคุณพยาบาลหมายความว่าไงครับคุณพยาบาล
นุบเองครับ
ฮะเฮ้ยเมื่อกี้นี้ฉันได้ยิน
ไปดีกว่าฉันไม่
เมื่อกี้นี้เหมือนได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะเมื่อกี้นี้คุณพยาบาลพูดอะไรหรือเปล่าครับ
นุบไงเจอสุดหล่อ
โอ้โหชัดเลยว่าแล้วว่าอยู่เสียงคุ้นๆ
ไม่โหแล้วฉันไปดีกว่า
อือหือแล้วชื่อข้างบนก็เป๊ะเลยซิกมานูบเสียงก็ใช่เฮ้ยนี่มันเจ้านูบนี่นะเอ็นเจ
ก็ใช่นะสิสมน้ำหน้าชิกกี้ นี่เป็นแผนการของฉันเอง
โอ้ my god โอ้โห เอ ไอ พยาบาลสาวอะไรของเธอไม่ใช่แล้วเนี่ยนี่มันเจ้านูบมามาแบบว่าโอ้โหเข็มฉีดยา
เข็มฉีดยาอันเบลอ
โอ้ my god โอ้โหอย่าเข้ามานะเจ้านูบ ถอยไปห่างๆฉันเลยนายถอยไปห่างๆฉันเลย
ทำไมอะชิกกี้นายก็จะชอบอะจูบหมอ
เฮ้ยจูบมัวอะไรล่ะโอ้โหว่าอยู่เสียงแปลกๆเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามานะเจ้านูบถอยถอยไปไกลๆเลยถอยถอยไปถอยไปไม่อย่าเฮ้ยจะกระดึบมาทำไมเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เป็นไรหรอกมานี่มาสุดหล่อ
เฮ้ยโอ้โหโอ้ my god ไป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 ถอยถอยไปไกลๆเลยเจ้านูบถอยถอยไปถอยไปว้า
มามา อืม
ไม่อยู่แล้วโอ้โหเจ้านูบโคตรน่ากลัวเลยเอ็นเจ
เอาล่ะถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมที่การกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม สี่โมงสิบห้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไปละบ๊ายบายสมน้ำหน้าชิกกี้